โทรศัพท์ก็ได้เด้อครับ
สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับตอนนี้เรามาลุ้นเลขลาวกับอาจารย์น็อตตี้กำลังจะปล่อยที่นี่เป็นที่แรกนี้นะครับเด้อ
เนาะ ผู้ลางคนมันจำดีอยู่หรอกเนาะเพิ่นมากเนาะ ครับเบิ่งในไผอยู่ในกลุ่มกับเบิ่งน้ำกลุ่มเด้อ1 2มันออกทุเรศเนาะงวดก่อนมันออกอย่าง001122อ่ะนะ ครับ1 2 2 2
บรรยากาศนะครับ
มันออกตอง2เขาไม่ต้องคิดอย่างไรเขารูด2ไปก่อนเลยนะครับตามสถิตินะครับ เดี๋ยวผมคิดก่อนเด้อบาทนี้1 2 2 2
ฟังชัดๆนะครับเด้อเลขหน่อยเลขลาววันนี้นะครับปล่อยแล้ว
ที่ตำหนักของปู่อาจารย์
วันที่30
วันนี้เป็นวันที่ 30 ตุลานะครับ
พร้อมที่จะปล่อยเลข
อาจารย์ก็
ลาวกับเลขหน่อย
ทำสูตร เอาตัวเลขแนวทางสาวน้อยนะครับและสาวลาวนะครับ
นะครับเล่ามือนี้นะครับผู้ใดจะรูดวิ่งกะเต็ม3นะครับเนาะ
3
ผมมัก2กับ3มันเลือกยากผมก็ได้เลือก3ไปก่อนครับนะครับเนาะก็มี33 34 30แล้วก็32ครับเม็ดเดียว
32 33 34 30
ลืมกด
นะครับมี33 34 30แล้วก็เม็ดเดียว32 3 ตัวมี 324กับ320
เม็ดเดียว 30
324 320 จดไปเด้อครับเด้อ
แมนครับ
อยู่ในคลิปเลยครับเด้อ
ห้าน้อยนี่เขาเม็ดเดียวอยุ่ใส่ละน้อยเคย หอดเอาจังไหมเนาะครับเนาะ0506มาที่นี่เอาน้อยอยู่บ่
เอาครับ
เดี๋ยวได้ครับ
กดแขนได้เลยครับเด้อ สักครู่สักครู่
จำสูตรก็ได้6 6
สักครู่ครับสักครู่ กำลังคำนวณเลข ฮานอยอยู่นะครับเด้อเมื่อสักครู่เป็นเลขลาวเนาะ ครู่เป็นเลขลาวนะครับ นี่เป็นเลขฮานอย ใครจำได้นะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ เลขของเลขลาวของอาจารย์นอตตี้นะคอมเมนต์มาหน่อยครับ30จำได้จะ30ตัวเดียวเลย มีอะไรพี่30อะไรอีกไง เลขเรา
32 33 34
เลขรูดสาม
รูดสาม
รูดสามนะครับรูดสาม
อ่ะน้อยกับรูดศูนย์นะครับเด้อมี 06มี65มี08แล้วก็เม็ดเดียว0550มันจะออกตัวเก่าครับ
หน่อยรูดศูนย์ ห้า อ่ะ
แล้วก็ 3 ตัวมี056กับ058มีสำนันครับเนาะ
นะครับขอบคุณมากครับ อ่ะทำนี่นะครับเด้ออ่ะหน่อยสลาว
กะ เล่านี่ก็เบาๆนะครับมันก็ซีงวดแล้วเด้อมันหลุดเด้อนะครับก็เลยบอกปูว่าหลุดก็ไม่ยั้งข่าวไทยตื่มเดียวโลดเด็กไทยเฮานี่ก็ออกตะเล่าได้เห็นว่า8404084หมู่นั่นครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ลองเบิ่งปูเพิ่นกลับมาแล้วก็ลองเบิ่งนะครับห้าหมานห้าอย่างน้ำกันนะครับเดี๋ยวก็จะเบิกเนตรให้นะครับจะได้บ่เสียเวลาเพราะว่ากะฮ้อนเอากันเนาะกับผู้ลำพ้นอยู่ทางไกลก็จะได้เดินทางกลับนะครับเดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยเดี๋ยวสิพาไหว้ปูกราบขอพรก่อนเนาะมีใครถามหยังอีกว่าบาดนี้ บ่ถามสิร้องเพลงเด้ <laughs> โอ้ไปอยู่คณะกันหรอก ครับอ่ะแต่อย่าลืมย้ำอีกครั้งเลขนี้เขามีหลุดนะครับสี่คู่ห้ามตัดออก บอกแล้วเด้อว่าห้ามตัดออกนะครับถ้าถือก็ดีใจไปน้ำกันนะครับตอนนี้ก็ อาจารย์อายุยากแต่ละเทื่อก็ถือคู่นะครับในเฟซในหยังนะครับบ่หูไปคู่แน่นะครับคันสีตายย้อนบอกเลขให้ตายไปทั้งหมดนะครับเนาะแต่จำคำผมไว้ว่าถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับเด้อ
นี่ขอบคุณครับสาธุสาธุ
ถ้าเขางวดนานี่จำไว้เด้อผู้ใดถือหลายให้ไม่แห่น้ำกันนะครับเด้ออาจารย์บนไว้เด้อ ซื้อรถถังให้น้ำเด้อกันถืองวดนา อ่ะเดี๋ยวเขาไหวขอพรปูกันครับจะได้พอเสียเวลามันห่อนเนาะอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามอาจารย์นะครับกายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอพรเอาเด้อนะขอให้ลูกศิษย์ในพุทธิกาตามสถานเนี่ยก็เป็นเลข ก่อน บางเขาว่าเบิงไรสดน้ำกันเนาะครับเนาะมาสวดขอขมากรรมน้ำกันจะได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเลี้ยงหนักเลยเดี๋ยวสวดกันครับ พนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจนะครับเนาะ
พนมมือตามนะครับเด้อพนมมือตามเด้
ปริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอวิคิตติตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตเตจันตะริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนะคาเนเคหะวัตุมิเขเต
อ
อุมมาจายันตุเทวาชระทะวิสเมยคะคันหัพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวาระวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เนโตเรวิโตสุขสัพพินิโสหายิเมตันตมหาราโพธิโยนาสังคันทุตังนะมะโส เดี๋ยวเขาจะเบิกเนตรแล้วก็ย่างออกเคลียร์ทางเดี๋ยว
ไม่ต้องดันกันนะครับ
เอาเส้นหนามาก็ได้ให้เพื่อนย่างมาเลยเดี๋ยวอันนี้ถากก่อนนะครับเด้อ ย้ายออกก่อนก็ได้ย้ายสิเป็นโรค นะมะโสยิยาติทางเดี๋ยวแล้วเราได้แม่เด้อเฮงๆรวยๆผู้ใดอยาก ให้เคาะกระเป๋า
เปิด นะครับเปิดกระเป๋านะครับเปิดกระเป๋ารอเด้
ไม่ต้องดันนะไปยืนอยู่กับที่ก่อนนะครับใช่ทุกคนนะครับ
อ
ผู้ใดให้เคาะกระเป๋าก็เอาขึ้นมานะครับเด้อ
ผู้ใดเหี่ยหมู่ดันหมู่ผู้มันไว้ถึงเลขเด้อ